โอ้ย อายทุกคน โอ้ย Oh my god my god ทุกคน Baby Har du tagit med väska? ทุกคน Fuck Är det? โอ้ทุกคนไม่สั่นไปหมดเลย เยอะมาก โอ้ทุกคนต้องไปรับน้องด้วยทำไงเนี่ย จะทันไหม โอ้ย กรี๊ด Påse men den också.
Ta den istället. Plocka ut.
ไปฮุบตัว så vi filmar ihop. โอ้ย Bra jobb, kämpa เนาะ
Kika här. Det är uppåt här också.
Snabbt. Jag ställer min korg där.
Mm.
Det är fin också. ตอนที่พ่อเดินถ่ายรูปแม่ก็เก็บไปแล้วกลุ่มหนึ่ง โอ้
Det är mer där borta.
โอ้โห
Det ser man inte härifrån.
Baby
Eller
stor.
Okej, let's go.
Let's go, let's go, let's go. Måste ta
Min vad?
Din jacka.
Men vad, du var ju helt påse.
Ja, han kör på sig full där. Oh my god. คนเอ้ย ตัดไม่ทันหรอก ดูให้ดูความเยอะกองให้ดูก่อนแป๊บนึง ความอลัง <laughs> เดี๋ยว คือล้อเล่นนะคะ ที่จริงใส่ตะกร้าเลยได้นะแต่แค่เล่นเฉยๆ โอ้โหป๊าป๊าเหยียบ Vad inte ge upp nå, baby. Nästan. โอ้ ตัวเล็กเลย เอาไว้ ดูดิทุกคนเยอะมาก แต่ว่าคนที่มาสั่งเห็ดกับแม่แป้งบ่อยๆเนี่ยทีละ20 กิโลน่ะดวงสมพงษ์กับพวกแม่แป้งแท้ๆเลยจ้ะ สั่งทีไรเนี่ยเจอเห็ดเยอะทุกทีเลย ได้ตามปากแกสั่งจริงๆ <laughs> ลืมฝาเลยแหละป้าปะ คนเอ้ย โอ้ยหลายโพดหลายกระดอก ไปนู้นโอ้ เมื่อ2 กับ 3 อาทิตย์ที่แล้วมาไม่มีนะ ทำไม เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เอ็นดูลูกหลานคักแท้ ขอบพระคุณหลายๆจ้า บอกป๊าป๊าถอดเสื้อมาเดี๋ยวนี้ ไม่มีอะไรใส่แล้ว คือคิดว่าลงมาดูแป๊บเดียวไงทุกคน โอ้ย ตายแล้วสั่น อีกครึ่งชั่วโมงเองทำไงดี เห็ดเต็มป่าอยู่เนี่ย นู่นน่ะ ถอดเสื้อถอดกางเกงใส่ซะเลย Ska du springa och hämta påse?
Jag har påse här. Vad säger du? Jag behöver inte springa och hämta.
Det är mycket nere här hos som gör.
Men vi måste åka snart.
Jag vet, men har du plockat allt som du plockat?
Ja.
Jag ser det är mycket kvar.
Var någonstans?
Där var det.
Vadå där? Jag tror du tog.
Nej, jag tog uppe. Jag ser att du sitter ner, sen du springer upp och springer ner. เก็บเห็ดแบบนี้มันก็ เก็บเห็ดไม่หมดสิ คือเก็บอยู่เห็นกองใหญ่แกก็ทิ้งไปเอากองใหญ่อีก กองเล็กก็เก็บไม่หมด แล้วก็ลืม ต้องเก็บเป็นหน้ากระดานไปเนาะ ต้องเก็บเป็นหน้ากระดานไปเลย ว่าแล้วเจอเห็ดก็เจอแต่นาทีสุดท้ายจริงๆ ฉันผู้ดวงดีกับพลบค่ำแม่ถ้าเปิดกิจการต้องเปิดกิจการกับพวกกลางคืนแท้ๆล่ะ <laughs> มันจริงๆ Det är högra sidan. Ja. จะไปแล้วอ่ะ คุณพ่อคิดถึงลูกแล้วทุกคนนะ ครั้งแรกเจอเห็ดแล้วร้อง น้องเอ้ยเห็ดไหม ฉันจะบ้าตาย โอ้ย
จ๊ะเอ๋
Var det svårt? Nej, det var enkelt, Backan.